เอาวันนี้พี่พูดเรื่องนี้แล้วกันนะ ระบบหายใจน้องๆ ระบบหายใจ น้องๆว่ามนุษย์เราหายใจด้วยอะไร จมูกหรือปอด ถ้าเป็นคนนะ จะใช้อะไรครับ ใช้ปอดถูกต้อง คนเราถ้าไม่มีปอดจะหายใจไม่ได้ ไม่มีจมูกหายใจได้ไหม ได้ สมมติไม่มีจมูกเลยนะ เหลือแต่รูอย่างเงี้ย อากาศก็เข้าทางรูนั้นได้ หรือถ้าไม่มีจมูกอุดจมูกเอาไว้ เราก็หายใจทางปากได้ ก็เข้าปอดอยู่ดี อ่า เพราะฉะนั้นมนุษย์เราไม่มีปอดหายใจไม่ได้นะครับแต่ถ้าไม่มีจมูกหายใจได้ อ่า เพราะฉะนั้นถือว่าเราใช้ปอดในการหายใจ หายใจแบบนี้ก็คือใช้ปอดในการแลกเปลี่ยนแก๊ส แลกเปลี่ยนแก๊สก็คือเอาแก๊สออกซิเจนเข้าไป แล้วก็ปอดก็ทำหน้าที่ขับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ออกมาจากร่างกายก็คือออกมาจากระบบเลือดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคนเราจะใช้ปอด แต่คราวนี้เดี๋ยวลองมาดูสิ่งมีชีวิตอื่นสิ สิ่งมีชีวิตชั้นต่ำที่ยังไม่มีปอดอย่างเงี้ยมันใช้อะไรในการหายใจได้บ้าง อ่า อย่างเช่นตัวแรกนะครับ ตัวนี้เนี่ยเวลาหายใจเนี่ยง่ายมาก ออกซิเจนจะแพร่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์เข้าไป คาร์บอนไดออกไซด์ก็แพร่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ออกมา นี่คืออะมีบาครับ อะมีบาเป็นโปรโตซัวเซลล์เดียวนะ การหายใจของมันไม่มีอวัยวะหายใจ แน่นอนมันไม่มีอวัยวะหายใจแน่นอน เพราะมันไม่มีอวัยวะอะไรเลยครับ มันมีทั้งชีวิตเนี่ยมีอยู่แค่เซลล์เดียว จึงไม่มีอวัยวะ อวัยวะจะต้องประกอบด้วยหลายเซลล์ ประกอบด้วยเนื้อเยื่อต่างๆ รวมกันถึงจะเป็นอวัยวะใช่ไหมแต่เนี่ยมันมีเซลล์เดียวครับ อวัยวะหายใจไม่มีแน่นอน เพราะฉะนั้นการแลกเปลี่ยนแก๊สก็ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์แค่นี้ ออกซิเจนแพร่เข้า คาร์บอนไดออกไซด์แพร่ออกจบเลย ตัวต่อมาฟองน้ำยังไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวนี้ ฟองน้ำก็คือสัตว์ชั้นต่ำเหมือนกัน แต่ว่าตัวเนี้ยจะมีวิวัฒนาการสูงกว่าฟองน้ำขึ้นมาหนึ่ง step อ่ามีคนตอบได้แล้วนะ นี่คือไฮดรานะครับ ไฮดราก็ไม่มีอวัยวะหายใจเหมือนกัน เพราะว่าเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สผ่านผิวของลำตัว ผิวของลำตัวมันจะมีตรงนี้จะเป็นผิวด้านนอกอ่าเดี๋ยวพี่ใช้คนละสีแล้วกัน ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยจะเป็นผิวด้านนอก เขาเรียกว่าเนื้อเยื่อชั้น epidermis นะครับอ่าสีเขียวตัวนี้ผิวด้านนอกนะครับอ่าเวลาออกซิเจนจากน้ำมันอยู่ในน้ำนะ มันก็แพร่ผ่านผิวนี้เข้าไปได้เลยนะครับ คาร์บอนไดออกไซด์ก็แพร่ผ่านผิวออกมาได้เลย นี่จบเลยนะครับ ไม่ต้องใช้อวัยวะในการหายใจ แต่คราวนี้ครับน้องๆผิวด้านในเขาเรียกว่าชั้น gastrodermis ก็มีการแลกเปลี่ยนแก๊สได้เหมือนกันนะ ก็คือออกซิเจนแพร่เข้า คาร์บอนไดออกไซด์แพร่ออก ผิวด้านนอกก็ได้ ก็แลกเปลี่ยนแก๊สได้ ผิวด้านในก็แลกเปลี่ยนแก๊สได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าสัตว์พวกนี้มันเป็นสัตว์ที่ตัวบางๆ เนื้อเยื่อมันบาง เพราะฉะนั้นเซลล์กับสิ่งแวดล้อมภายนอกก็สัมผัสกันได้โดยตรง แลกเปลี่ยนก๊าซโดยตรงกับสิ่งแวดล้อมภายนอกได้เลยนะครับ ไม่ต้องมีอวัยวะหายใจครับ นี่คือไฮดราเอาอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็ไม่มีอวัยวะหายใจเหมือนกัน มันเป็นหนอนตัวแบนครับ นี่ปากมันอยู่นี่ แล้วนี่ก็คือเหมือนกับทางเดินอาหารของมัน เป็นหนอนตัวแบน แบนๆอย่างนี้ครับอุ้ยเก่งมาก มีคนตอบได้พลานาเรียครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอวัยวะหายใจเหมือนกันนะครับนะก็คือใช้วิธีการแลกเปลี่ยนกับสิ่งแวดล้อมภายนอกโดยตรงเหมือนกัน ออกซิเจนแพร่เข้า คาร์บอนไดออกไซด์แพร่ออก อย่างนี้จบเลยนะครับ ไม่มีอวัยวะหายใจ ใช้ผิวของลำตัว อาจจะเรียกว่าผิวหนังก็ได้ ใช้ผิวหนังในการแลกเปลี่ยนแก๊สอ่ะต่อไปเราจะเริ่มเป็นสัตว์ที่ชั้นสูงขึ้นมาแล้วครับสัตว์ตัวนี้ครับมันจะมีเลือดแล้วนะครับมีระบบเลือดนะครับก็คือไส้เดือนครับไส้เดือนใช้อะไรหายใจอ่ะมีคนตอบได้ผิวหนังถูกต้องไส้เดือนใช้ผิวหนังในการหายใจนะครับผิวหนังก็คือเนี่ยผิวด้านนอกของลำตัวมันเนี่ยนะถ้าพี่ตัดผิวหนังของมันมาชึบซูมออกมาฟับตรงนี้ก็คือชั้นผิวหนังบางๆก็จะมีเซลล์เรียงตัวกันชั้นเดียวนะอาจจะชั้นหรือสองชั้นหรือสามชั้นก็ได้แต่แต่ว่าเป็นเซลล์เรียงตัวกันเนื้อเยื่อบางๆเนี่ยพวกนี้ก็คือเซลล์ที่เรียงตัวกันบางๆใช่ไหมคราวนี้พอใต้ชั้นผิวหนังของมันเนี่ยมันจะมีอะไรรู้ไหมเส้นเลือดฝอยมันจะมีระบบเลือดก็คือมีเส้นเลือดฝอยครับเป็นเอือดอ่าเส้นเอือดฝอยนะครับอ่าตรงนี้เป็นฝอยนะเส้นเอือดฝอยอ่าแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเส้นเอือดใหญ่อ่าน้องๆนี่คือชั้นผิวหนังใต้ชั้นผิวหนังจะเป็นเส้นเลือดฝอยนะครับคราวนี้ก็มีการแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนแพร่ผ่านผิวหนังเข้ามาทะลุชั้นผิวหนังมาเลยนะแล้วก็เข้าสู่ระบบเลือดนะครับแล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์ก็แพร่ออกชิวอย่างนี้คาร์บอนไดออกไซด์นะครับเลือดไหลแบบนี้ไหลแบบนี้ ไหลอย่างนี้นะปึ๊บ ไหลทางนี้นะอ่าตรงนี้นะเส้นเลือดดำนะเพราะอะไรเพราะตอนที่เข้ามาเนี่ยตอนที่เข้ามาเนี่ยเส้นเลือดดำแปลว่าเส้นเลือดที่มีออกซิเจนต่ำนะเห็นไหมเข้ามาและพอถึงผิวหนังเนี่ยออกซิเจนเติมเข้าไปตรงนี้ออกซิเจนสูงแล้วตรงนี้จะเป็นแดงแล้วเข้าใจป่ะนี่คือไส้เดือนนะไส้เดือนใช้ผิวหนังในการหายใจนะโอเคเก่งมากต่อมาต่อมาแมลงแมลงใช้อะไรในการหายใจเออแมลงพี่บอกให้ก่อนแมลงไม่มีปอดนะครับแมลงไม่มีปอดนะครับแล้วมันใช้อะไรหายใจนะนี่ครับฟืบโอ้มีคนตอบแล้วท่อลมท่อลมท่อลมเก่งมากแมลงใช้ระบบท่อลมในการหายใจนะครับก็คือนะนี่คือลำตัวของมันมันจะมีรูเปิดอยู่นะเขาเรียกว่าช่องหายใจเป็นรูเล็กๆนะครับเป็นช่องหายใจเปิดได้ปิดได้นะมันสามารถปิดได้ด้วยตอนที่มันอยู่นิ่งๆอ่ะมันจะปิดช่องนี้เอาไว้แต่ตอนที่มันขยับเขยื้อนมันบินหรือว่ามันเดินอย่างเงี้ยมันก็จะเปิดรูนี้เพื่อให้อากาศเข้าทางรูพวกนี้ได้รูตามลำตัวของมันภาษาอังกฤษเรียกว่าช่องหายใจ spiracle นะอ่านั่นคือ accent นะนั่น accent ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะช่องหายใจภาษาอังกฤษเรียกว่า spiracle รูนี้นะคราวนี้พอเข้าจากรูนี้เข้าไปปุ๊บมันจะมีท่อเล็กๆอยู่จริงๆอ่ะท่อนี้ก็ถือว่าท่อใหญ่แล้วเพราะว่ามันแตกแขนงเป็นท่อที่เล็กกว่านี้ได้อีกท่อสีฟ้าเรียกว่าท่อลมท่อลมเรียกว่าเทรเคียคราวนี้แตกย่อยลงไปอีกเป็นท่อเล็กลงไปอ่ะพี่ใช้สีเหลืองก็จะเจอท่อลมฝอยเรียกว่าเทรคิโอจริงๆอ่ะมันมีแบบนี้ทุกรูเลยนะครับทุกช่องเลยนะครับเป็นท่อใหญ่แล้วก็แตกไปเป็นท่อเล็กคราวนี้ท่อลมฝอยเนี่ยมันจะแตกแขนงเป็นฝอยๆกระจายตัวไปเลยครับน้องๆกระจายตัวไปทั่วเลยทั่วลำตัวของมันเลยนะครับแล้วก็ไปมีการแลกเปลี่ยนแก๊สกับเซลล์ครับคืออากาศจะเข้าทางรูนี้ผ่านท่อนี้ผ่านท่อเล็กแล้วก็เข้าเซลล์ครับอ่ะเข้าเซลล์นะสมมุติเซลล์เนี่ยคือสีเขียวๆสีเขียวๆคือเซลล์ภายในร่างกายของแมลงอย่างนี้ออกซิเจนที่อยู่ในท่อลมฝอยก็เดินทางออกจากท่อลมแล้วก็เข้าเซลล์เลยครับชึบเพราะนั้นอากาศก็จะเดินทางผ่านนี้เลย spiracle trachea tracheole แล้วก็เข้าสู่เซลล์นะผ่านเลือดแมลงไหมไม่ผ่านอ่าไม่ผ่านเลือดแมลงอ่ะพี่โน้ตเอาไว้นะครับก็คือออกซิเจนไม่เข้าเลือดเพราะฉะนั้นเลือดแมลงไม่มีสีเพราะว่าปกติอะเลือดที่มีสีเนี่ยก็คือเลือดที่มีออกซิเจนเข้าไปนะมันก็จะเป็นเลือดแดงใช่ปะแต่เนี่ยออกซิเจนไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าสู่ระบบเลือดนะครับเพราะฉะนั้นเลือดแมลงไม่มีสีครับตัวต่อมานะครับเราจะพูดถึงปลาน้องๆสัตว์มีกระดูกสันหลังชั้นต่ำที่สุดปลาใช้อะไรหายใจมีมาแล้วนี่ไงใช้เหงือกเก่งมากเหงือกเหงือกปลาเนี่ยภาษาอังกฤษใช้คำว่า gill G I L L gill แปลว่าเหงือกนะครับและปลามันอยู่ในน้ำถูกไหมเพราะฉะนั้นเวลาหายใจเนี่ยมันไม่ได้แบบกระโดดขึ้นมาแล้วบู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 อย่างเงี้ยฮุบอากาศอย่างเงี้ยไม่ใช่มันก็หายใจในน้ำนั่นแหละในน้ำมันต้องมีอากาศออกซิเจนอ่ะแสดงว่าเวลามันหายใจน้ำก็เข้าปากไปอย่างงี้เฟิบนี่น้ำเข้าปากไปอย่างเงี้ยแล้วน้ำก็ผ่านเหงือกพอผ่านเหงือกเสร็จปุ๊บก็ผ่านตรงนี้มาตรงแก้มอ่ะมันสามารถเปิดได้นะครับน้ำก็ออกทางแก้มมันอย่างงี้นี่น้ำเข้านะนี่น้ำออกนะครับนี่ผ่านเหงือกนะครับเห็นไหมตอนน้ำเข้าออกซิเจนเยอะนี่น้ำออกก็จะมีออกซิเจนน้อยแล้วออกซิเจนหายไปไหนนี่ไงออกซิเจนจะซึมผ่านเหงือกปลาแล้วก็เข้าสู่เลือดปลาสมมติเส้นเลือดเข้าเหงือกเส้นเลือดออกจากเหงือกนะแสดงว่าตอนเข้าเนี่ยเป็นเส้นเลือดดำใช่ป่ะเพราะเหงือกทำหน้าที่เติมออกซิเจนให้เลือดนะเหงือกแลกเปลี่ยนก๊าซก็คือเติมออกซิเจนเข้ามาคายคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปเพราะฉะนั้นตอนที่เข้ามาเหงือกเนี่ยเข้ามาเหงือกเนี่ยตรงนี้เป็นเลือดดำแล้วพอผ่านเหงือกไปแล้วตรงนี้เป็นเลือดแดงคราวนี้ counter current exchange คืออะไรเนี่ยตะกี้มีเพื่อนพูดถึงนะตรงเหงือกเนี่ยนะอ่ะตรงนี้นะซูมออกมานะฟึบข้างในเนี่ยน้องๆจะเห็นเป็นเส้นๆเขาเรียกว่าเส้นเหงือกในแต่ละเส้นมันจะมีซี่เล็กๆเขาเรียกว่าซี่เหงือกถูกต้องแลกเปลี่ยนแบบสวนทางถูกต้องนี่เป็นแผ่นเล็กๆอย่างนี้เรียงกันนะต่อกันคือมันจะต่อกันจนกลายเป็นเส้นเลยนะโอเคและในแผ่นเนี้ยมันจะมีเส้นเลือดฝอยกระจายตัวอยู่ในแผ่นแล้วก็นี่เลือดเข้าอันนี้เลือดออกนะแล้วน้ำอ่ะก็จะไหลผ่านไอ้แผ่นซี่พวกนี้ส่วนเลือดเนี่ยเลือดเนี่ยที่ไหลอยู่ในเนี้ยเนี่ยตรงนี้คือเส้นเลือดนะครับปึ๊บเลือดที่ไหลอยู่ภายในแผ่นซี่เหงือกตรงนี้นะครับจะไหลอีกทิศหนึ่งก็คือทิศนี้ครับนี่มันจะไหลทางนี้ชึบอ่าเห็นลูกศรไหมน้ำที่ไหลเนี่ยจะไหลจากนี่ไปนี่ส่วนเลือดที่ไหลอยู่ข้างในจะไหลสวนทางเนี่ยการไหลสวนทางแบบเนี้ยเรียกว่า counter current exchange นั่นเองโอเคป่ะ counter แปลว่าสวน current แปลว่ากระแสหรือการไหลนะครับ exchange แปลว่าการแลกเปลี่ยนนะเป็นการแลกเปลี่ยนสารโดยการไหลสวนทางการแลกเปลี่ยนสารในที่นี้คือสารอะไรคือออกซิเจนก็คือน้ำที่ไหลผ่านซี่เหงือกตัวนี้มันจะมีออกซิเจนมากเลือดที่ไหลผ่านตัวนี้มันออกซิเจนน้อยถ้ามันไหลสวนเนี่ยมันจะสามารถเกิดการแลกเปลี่ยนได้ทั่วทุกบริเวณนะจะเกิดการแลกเปลี่ยนสารได้ดีครับนะเพราะฉะนั้นจึงใช้การไหลสวนทางเรียกว่า counter current exchange นั่นเองนะมีคนถามว่ามันแพร่ออก อ่ามันแพร่ออกซิเจนเข้าไปใช่ไหมใช่ออกซิเจนจากน้ำแพร่เข้าเลือดนะจะเป็นการเติมออกซิเจนให้เลือดนั่นเองเข้าใจป่ะอ่าเพราะว่าน้ำที่เข้ามาเนี่ยเป็นน้ำที่มีออกซิเจนมากนั่นเองนะครับนะโอเคเพราะฉะนั้นถ้าดูจากสภาพนี้แล้วเลือดที่เข้าตรงนี้จะเป็นเลือดดำอ่าแล้วถ้าออกมาตรงนี้ก็จะเป็นเลือดแดงโอเคอันนี้ของปลาจบไปแล้วนะครับตัวต่อมาครับเรามาดูการหายใจของอะไรดีนะของกบแล้วกันซึ่งกบเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำกบหายใจยังไงกบกบใช้ปอดและผิวหนังในการหายใจเยื่อบุปากเก่งมากนี่นี่นี่คืออย่างนี้อ่ะสมมุติว่านี่คือกบนะคือตรงนี้มันจะมีตรงนี้ตรงปากมันปากมันอยู่นี่นะและตรงสีฟ้าตรงนี้เขาเรียกว่าพื้นปากซึ่งมันสามารถพองตัวได้เพื่อเก็บอากาศครับตรงพื้นปากเนี่ยคือคล้ายๆอมอากาศเงี้ย นะอมอากาศไว้ข้างใน <laughs> ไม่ใช่หมูเด้งไม่ใช่หมูเด้งคือกบมันอมอากาศเข้าไว้ข้างในก่อนแล้วไอ้ตรงพื้นปากมันขยายได้ไงมันก็เลยอมอากาศไว้เยอะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันขยายได้นะครับขยายเพื่ออะไรขยายเพื่อให้เก็บอากาศเอาไว้ตรงนี้แล้วก็ส่งอากาศต่อเข้าไปในปอดนี่คือปอดกบนะครับสีเขียวคือปอดเพราะฉะนั้นการหายใจเข้าของมันจะมีสองจังหวะมันไม่เหมือนคนเราคนเราหายใจเข้า อย่างนี้ปุ๊บแปลว่าอากาศผ่านไปเข้าปอดได้เลยแต่ถ้ากบหายใจเข้าอากาศมันจะเข้าช่องนี้ก่อนอ่าเข้าช่องนี้ก่อนยังไม่เข้าปอดนะครับเข้ามากักเก็บไว้ก่อนแล้วอ่าอากาศก็เข้ามาฟืบกักเก็บไว้ก่อนนะแล้วพอไอ้ตัวเนี้ยกล้ามเนื้อตรงเนี้ยนะมันเกิดการหดตัวปิดเข้าไปมันก็จะดันอากาศจากตรงนี้เข้าไปในปอดอีกทีหนึ่งอ่าเพราะฉะนั้นต้องมีสองจังหวะจังหวะหนึ่งจังหวะสองเห็นไหมหายใจเข้าต้องใช้สองจังหวะนะครับอ่าเพราะฉะนั้นกลไกแบบนี้ก็คือต้องดันอากาศเข้าปอดเขาจึงเรียกว่า positive pressure นะก็คือใช้ความดันเป็นบวกนะครับ positive pressure เพื่อใช้ความดันเนี่ยอัดอากาศเข้าไปในปอดนั่นเองโอเค ตัวต่อไปนกนกอ่ะมันมี air sac ด้วยมันมี air sac เขาเรียกว่าถุงลมนะครับแต่ว่าเวลานกหายใจจะไม่ได้ใช้ air sac ใช้ปอดอย่างเดียวคราวนี้นอกจากมีปอดแล้วมันจะมีถุงลมด้วยคราวนี้ปอดสมมุติว่าปอดคืออันนี้สีเหลืองในปอดนกเนี่ยมันจะต่อกับถุงลมด้วยคราวนี้ถุงลมอ่ะมันจะมีถุงลมด้านหน้าถุงลมด้านหลังสมมุติว่าสีฟ้าคือถุงลมด้านหลังนะสีเขียวคือถุงลมด้านหน้านี่ตัวปอดเนี่ยมันจะต่อกับถุงลมด้านหลังถุงลมด้านหน้าเนี่ยติดกันอย่างนี้เลยนะครับแต่ตัวที่ทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สคือเฉพาะปอดเท่านั้นทำไมรู้ไหมเพราะในปอดมันจะมีหลอดเล็กๆครับมีหลอดเล็กๆนะอยู่ในปอดอ่ะเดี๋ยวพี่เขียนขยายให้แล้วกัน นะในปอดจะมีหลอดเล็กๆอยู่แต่ว่าคราวนี้มันเรามาดูการหายใจของนกก่อนเวลานกหายใจเนี่ย มันจะมีสี่จังหวะน้องๆคือตอนหายใจเข้าอากาศที่เข้ามาทางรูจมูกนกมีรูจมูกด้วยนะสมมติตรงนี้รูจมูกใช่ไหมอากาศที่เข้ามาทางรูจมูกนก มันจะเข้าถุงลมหลังก่อนครับน้องๆนี่อ่ะพี่เขียนตรงนี้เบอร์หนึ่งนะขั้นแรกอากาศเข้าถุงลมหลังเบอร์สองคืออากาศจากถุงลมหลังเข้าปอดเบอร์สามคืออากาศจากปอดเวลาออกออกทางข้างหน้าแล้วเบอร์สี่ก็คืออากาศจากถุงลมหน้าออกนอกร่างกายไปอันนี้เบอร์สี่เพราะฉะนั้นในการหายใจเข้าออกของนกเนี่ยอากาศผ่านปอดหนึ่งรอบมันต้องหายใจสี่จังหวะ เข้า ออก เข้า ออก เข้าใจป่ะมันไม่ได้แค่เข้าแล้วก็ออกผ่านรอบหนึ่งมันต้องเข้าออกเข้าออกอย่างเงี้ยสี่จังหวะถึงอากาศจะผ่านปอดหนึ่งรอบนะครับเบอร์หนึ่งคือจังหวะที่นกหายใจเข้าเบอร์สองคือออกเบอร์สามคือเข้าเบอร์สี่คือออกตอนเข้าเนี่ยเข้ามาที่ไหนเข้ามาที่ถุงลมหลังยังไม่ได้เข้าปอด ตอนหายใจออกอากาศจากถุงลมหลังเข้าปอดครับตอนเข้าอีกครั้งหนึ่งอากาศจากปอดออกไปไปที่ถุงลมหน้าและตอนออกสุดท้ายก็อากาศจากถุงลมหน้าออกไปนอกร่างกายแบบนี้ครับอ่าโอเคนะมันจะเป็นสี่จังหวะแบบนี้นั่นเองนะครับอ่าคราวนี้ครับนะถุงลมตรงนี้ถุงลมหน้าถุงลมหลังพวกนี้นะเราเรียกว่า air sac อ่า air sac นั้นใช้ในการเก็บและส่งอากาศครับและอีกอันหนึ่งก็คือใช้ในการทำให้นกอ่ะมันตัวเบา การที่นกเก็บลมไว้ในตัวเยอะๆนกจะได้ตัวเบาก็จะได้บินบินได้ง่ายนะนะเก็บอากาศแล้วก็อีกอันก็คือส่งอากาศนะแต่ว่าโน้ตไว้นิดนึงว่า air sac ไม่ได้แลกเปลี่ยนก๊าซนะครับนะตัวที่ทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สก็คือปอดนั่นเองนะครับโอเคอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวซูมปอดออกมานิดนึงนี่คือปอดนะสีเหลืองๆนี่คือปอด ชึบดูนะสมมุติว่านี่คือปอดนกนะครับอย่าลืมว่าปอดนกอยู่ติดกับถุงลมใช่ไหมสมมติว่านี่คือถุงลมหลังถุงลมอาจจะมีสองถุงลมสามถุงลมแล้วแต่นะครับแล้วก็นี่ก็คือถุงลมหน้าอ่าและนี่คือปอดอ่าถุงลมหน้าก็เรียกว่า anterior air sac ถุงลมหลังก็ posterior air sac ส่วนปอดเขาเรียกว่า lung คราวนี้น้องๆในปอดนกเนี่ยมันจะเป็นท่อเล็กๆน้องๆครับเป็นท่อเล็กๆอย่างนี้เป็นท่อเล็กๆอย่างนี้นะแล้วอากาศจะไหลทางเดียวคืออากาศจะไหลจากถุงลมหลังเข้าปอดและอากาศจากปอดจะไม่ได้ไหลกลับถุงลมหลังนะจะไหลออกผ่านไปทางข้างหน้าเพราะว่าภายในปอดนกมันจะเป็นท่อเล็กๆท่อเล็กๆตรงนี้เขาเรียกว่าพาราบรองไคนะครับหลักสูตรสสวทจะเรียกว่าแขนงหลอดลมภาษาอังกฤษเรียกว่าพาราบรองไคถ้าเป็นหลอดเดียวเรียกว่า bronchus parabronchus แต่ถ้าเป็นพหูพจน์เป็นหลายอันก็เรียกว่า parabronchi นะครับโอเคนี่คือท่อที่อยู่ในปอดนกนะครับซึ่งต่างจากปอดคนในปอดคนมันจะเป็นถุงเป็นถุงเล็กๆเรียกว่า alveolus ถุงลมแต่ถ้าในปอดนกมันจะเป็นท่อเข้าใจป่ะปอดนกกับปอดคนจะต่างกันเล็กน้อยนะครับโอเค กลับไปที่มนุษย์กันดีกว่านะการหายใจของมนุษย์นะครับเราใช้ปอดในการหายใจครับนะปอดเราก็จะอยู่ตรงหน้าอกบริเวณนี้นะครับนี่ปอดเราคราวนี้เราจะควบคุมให้อากาศเข้าและออกปอดได้ยังไงเรามีกล้ามเนื้อน้องๆกล้ามเนื้อตรงนี้อ่าที่อยู่ใต้ปอดเนี่ยตรงบริเวณช่องท้องตรงนี้เป็นกล้ามเนื้อลายที่เราควบคุมมันได้เราเรียกว่ากระบัง ลม มีกระบังลมนะครับเวลาเราอยากจะหายใจเข้าทำไงดีเราต้องเลื่อนกระบังลมลงครับเพราะอะไรพอกระบังลมลงฟึบ มันจะทำให้ช่องอกเนี่ยขยายนอกจากกระบังลมแล้วมีนี่ด้วยตรงนี้เขาเรียกซี่โครงนะสีฟ้าๆนี่เรียกซี่โครงแต่คราวนี้ตรงซี่โครงมันจะมีกล้ามเนื้ออยู่สองชุดเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อยึดซี่โครงแถบนอกและก็กล้ามเนื้อยึดซี่โครงแถบในทำงานตรงข้ามกันอยู่แล้วก็มีกระบังลมด้วยช่วยกันทำงานเพื่อทำให้อากาศเข้าไปในปอดได้หรือขับอากาศออกจากปอดแบบนี้อ่าคราวนี้น้องๆจ๋าคราวนี้เวลาอยากจะหายใจเข้าทำไงรู้ไหมเราจะต้องเลื่อนอันนี้ลงมาครับกระบังลมเลื่อนลงแล้วก็หน้าอกของเราต้องเลื่อนขึ้นเพื่อให้ช่องอกของเราขยาย พอช่องอกขยายเสร็จปุ๊บภายในเนี่ยจะความดันต่ำเพราะว่าปริมาตรกับความดันจะแปรผกผันกันพอปริมาตรสูงความดันจะต่ำพอข้างในความดันต่ำอากาศก็เลยไหลเข้าตรงนี้ได้ก็คือต้องขยายช่องอกปริมาตรก็จะเพิ่มความดันในช่องอกจะลดพอความดันลดปุ๊บอากาศก็เลยไหลเข้าโอเคเพราะฉะนั้นน้องๆจะเห็นว่ามันจะตรงข้ามกับกบเลยตะกี้ กบเนี่ยมันจะอัดอากาศเข้าไปในปอดแต่เราจะไม่อัดอากาศเข้าไปครับเราจะใช้วิธีขยายเพื่อให้อากาศเข้าปอดไปเองไหลเข้าปอดไปเองนะครับการทำแบบนี้มันคือทำให้ลดความดันแล้วอากาศไหลเข้าใช่ไหมอ่ากลไกแบบนี้จึงเรียกว่า negative pressure นะก็คือทำให้ความดันในช่องอกของเราเป็นลบครับเพื่อให้อากาศไหลเข้าปอดได้นั่นเองครับคราวนี้น้องๆต้องจำตรงนี้ด้วยเพราะว่าข้อสอบจะถามตรงนี้แหละข้อสอบเขาจะถามว่าตอนหายใจเข้ากระบังลมเนี่ยมันต้องเลื่อนลงถามว่าหดหรือคลายหดอ่าหดถูกต้องตอนหายใจเข้ากระบังลมหดตัวนะครับแล้วก็จะเลื่อนลงนะครับตรงกันข้ามถ้าหายใจออกกระบังลมก็จะคลายตัวแล้วก็จะเลื่อนขึ้นนะครับอ่าคราวนี้กระบังลมอ่ะง่ายตอนแรกอ่ะมันโค้งขึ้นถ้าอยากให้มันหดตัวมันก็จะลดลงมาอากาศก็จะเข้าใช่ไหมกระบังลมเนี่ยง่ายแต่ตรงเนี้ย ข้อสอบชอบออกตรงนี้ครับกล้ามเนื้อยึดซี่โครงนะครับเพราะว่ามันมีสองแถบทำงานตรงข้ามกันแถบนอกกับแถบในใช่ไหมเพราะฉะนั้นพี่ให้น้องๆจำว่าอ่าจดเลยนะให้น้องๆจำว่านะกล้ามเนื้อยึดซี่โครงให้จำว่าหายใจออกนอกคลายในหดแปลว่าตอนหายใจออกกล้ามเนื้อยึดซี่โครงแถบนอกคลายตัวแถบในหดตัวจบถ้าหายใจเข้าไม่ต้องท่องแล้วตรงกันข้ามกันอ่าท่องหายใจออกพอออกนอกคลายในหดเห็นปะหายใจออกนอกคลายในหดจำง่ายโอเคนะโอเคนี่ก็คือกลไกในการแลกเปลี่ยนแก๊สของคนนั่นเองนะครับพูดพูดถึงปอดนิดนึงปอดตรงนี้นะครับตรงนี้นะสีเหลืองๆตรงนี้นะปอดนะอ่ะปอดตรงนี้ฟึบก็จะเป็นอย่างนี้สองข้างนะครับคราวนี้มันจะมีท่ออย่างนี้แล้วก็แตกแขนงออกมาข้างๆไปที่ปอดสองข้างอย่างนี้สีเขียวนะครับแตกแขนงไปอีกสีขาวแล้วตรงปลายสุดสีส้มแล้วกันนะก็จะเป็นถุงอย่างนี้เป็นถุงบางๆเล็กๆอย่างนี้ปึ๊บเพราะฉะนั้นเรามาดูโครงสร้างกันนิดนึงนะครับถ้าเป็นท่อใหญ่ๆตรงนี้นะต่อมาจากคอ อ่าสีฟ้าจริงๆแล้วเรียกท่อลมนะครับเรียกว่า trachea ส่วนหลอดลมคือสีเขียวครับมันจะเป็นท่อที่เล็กกว่าท่อลมนะครับเป็นหลอดที่เล็กมันจะแยกไปที่ปอดสองข้างตรงนี้คือหลอดลมไอ้สีเขียวตรงนี้นะถ้าเป็นหลอดลมภาษาอังกฤษเรียกว่า bronchi ต่อไปถ้าเล็กลงไปอีกมันจะเป็นท่อเป็นฝอยๆอยู่ในปอดนี่ไอ้สีขาวนี่จะอยู่ภายในปอดแล้วนะน้องๆอ่าท่อนี้เขาเรียกว่าหลอดลมฝอย bronchiole ครับแล้วก็สุดท้ายตรงปลายสุดมันจะเป็นถุงลมแล้วครับปอดคนจะเป็นถุงนะครับปอดนกเป็นท่อปอดคนจะเป็นถุงนะถุงลมเล็กๆถุงลมนี้เรียกว่า air sac ใช่หรือไม่ให้ทายอ่าเก่งมากนะไม่ใช่ air sac นะ air sac ของนกเนี่ยเป็นถุงเก็บลมนะครับเป็นถุงหนาๆเก็บลมแต่ลมของมนุษย์เป็นถุงเล็กๆบางๆชื่อว่า alveolus เก่งมากแก๊สต่างๆก็จะซึมผ่านไอ้ถุงนี้ไปได้พอซึมผ่านถุงนี้แล้วไปไหนเอออ๋อซึมไปเลือดเก่งมากพอออกซิเจนผ่านถุงลมเนี่ยตรงรอบๆถุงลมเนี่ยมันจะมีเส้นเลือดฝอยนะครับนะพอออกซิเจนซึมผ่านปุ๊บก็เข้าสู่ระบบเลือดเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีเม็ดเลือดแดงมาคอยรับออกซิเจนนะครับนะตรงนี้เนี่ยเซลล์เนี่ยคือเม็ดเลือดแดงไอ้พวกเม็ดเลือดพวกนี้มันขนส่งคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาใช่ไหมมันก็จะซึมออกมาแล้วคาร์บอนไดออกไซด์ก็เข้าสู่ถุงลมนะครับแล้วก็เดินทางออกนอกร่างกายไปนั่นเองโอเค